อ่ะโอเค จากครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ ถึง ระบบ parallax นะ แล้วก็ มีนกกระโดดได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราน่าจะต้อง เราจะทำพวกท่อต่อนะครับ ก็เป็น prefab ของพวกท่อนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะสร้างโฟลเดอร์สำหรับ เก็บ prefab ก่อน ก็ create folder ครับ เราก็ตั้งชื่อว่า prefab แล้วในนี้เดี๋ยวเราจะสร้าง empty object ขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไว้เป็น ตัว เป็นโหนดของสำหรับ ตัวท่อของเรา อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เอา sprite ท่อครับ ไปเป็นชายของ empty object อันนั้นนะครับ เราก็ สังเกตมันก็จะเป็นท่อขึ้นมาเนาะ แล้วเราก็ ก๊อปไว้สักสองอันครับ อันนึงอยู่ข้างล่าง อีกอันนึงอยู่ข้างบนเนาะ อ๋อไม่ได้สิ กลับด้านไม่ได้ มันต้องเป็น สเกล-1อ่ะ มันจะได้เงาไปทางเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็ตั้งตัวไอ้นี่นะครับ เป็น ไอตัว Game Object เป็น Pipe เติม S ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นเมนหลักของมัน อันนี้ก็เป็น Pipe Upper กับ Lower ก็ได้นะ เพื่อความเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใส่ Box Collider เนาะ Box Collider 2D ที่ตัว Upper กับ Lower นะครับ เพื่อให้มันเป็นการเช็คชนเนาะ พอเราใส่เข้าไปแล้วก็จะมีกรอบเขียวๆโผล่ขึ้นมา ถ้าเกิดนกไปชนเนี่ย มันก็จะเกิดการเช็คชนเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะ อีกอันหนึ่งที่เราก็ควรจะมีนะครับ ก็น่าจะเป็น box collider ที่อยู่ตรงกลางนะ เพื่อให้ว่า พอ นกผ่านเนี่ยมันก็ควรจะได้คะแนนเนาะ แล้วเราก็จะใส่ อีกสักชิ้นหนึ่งเข้าไป เป็น ตรงนี้แล้วกัน ใส่เป็นไกด์ไว้ก่อน ปึ๊บแล้วก็ใส่ box collider เข้าไป
ใส่ไปอะไรเข้าไปแล้วนะ
ใส่ box collider เข้าไปครับ
เป็นตัวสี่เหลี่ยมก็คือไฟล์แบบอะไร
เป็น square ครับ ตั้งชื่อให้มันหน่อยแล้วนะครับเป็นสกอร์ น่าจะต้องปรับให้ไซส์มันเล็กกว่าปกตินิดนึง เพราะว่ามันจะได้แบบเหมือนต้องผ่านเข้าไปจริงๆถึงจะได้คะแนนเนาะ เสร็จแล้วเนาะเราก็ setting ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูว่านกมันน่าจะผ่านได้เนาะ นี่เราก็ดูว่ามันจะยากไปหรือเปล่านะก็ลองกะดูนะว่าอย่างนี้ยากไปไหม ทีนี้ถ้าเราพอใจแล้วนะครับให้เรา เอาตัว ไพ่ของเราเนี่ย มาสร้างเป็น prefab แล้วก็ลากกลับมาไว้ที่โปรเจกต์ของเราในโฟลเดอร์ prefab ได้เลย เสร็จแล้วตัวใน scene นะครับเราไม่ต้องใช้แล้วก็ได้เพราะว่าเรามีพิมพ์เขียวของเราแล้วเนาะเราเก็บเอาไว้ที่โปรเจกต์แล้วเราลบทิ้งไปเลยก็ได้ครับ นี้เดี๋ยวเราจะมาสร้าง spawner นะ ที่จะใช้ spawn ตัวท่อของเราออกมา เราก็ทำการนะครับ สร้าง spawner กดพิมพ์ผิดไปตัวหนึ่ง ต้องเป็นตัว A นะครับ ปิดก่อนเดี๋ยวมันเจ๊ง อะไรที่ไม่ใช้ก็ลบทิ้งไปครับแล้วก็สตาร์ทกับอัปเดตก็ยังไม่ได้ใช้เนาะเราก็ลบแบบ ออกไปก่อน ก็ สิ่งที่เราต้องมีนะก็คือเราต้องมี Game Object นะแล้วก็ประกาศ Public Game Object ขึ้นมา แล้วก็ prefab แล้วก็ Public นะครับ float เราก็จะตั้งนะครับว่า rate การ spawn เนี่ยเท่าไหร่นะก็ตั้งเป็น spawn rate แล้วก็ min height ก็คือความสูงต่ำสุดแล้วก็ max height นะครับ นี้เราจะใช้นะครับ void on enable ก็คือเมื่อมีการเปิดนะครับจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะใส่ invoke replacement ลงไปข้างใน แต่ว่าก่อนหน้านั้นครับ เดี๋ยวเราจะ สร้าง spawn function ก่อนเนาะแล้วก็ ไป spawn นะ แล้วเราก็ไปเรียกมันใน on enable ครับก็ invoke repeating นะครับ ใส่เป็น string เนาะแล้วก็ต้องการ spawn เสร็จแล้วนะครับ ก็ ใส่ spawn rate กับ spawn ใส่ spawn rate เข้าไปทั้งสองช่องเลย เสร็จแล้วครับพอเรา invoke replace ไปแล้วเนี่ย ใน on enable เนาะเราก็ต้องปิดมันด้วยนะครับ ก็คือตอน on disable นะครับ ก็ cancel มันทิ้งไป ก็ ca cancel invoke นะครับ แล้วก็ ใส่ชื่อฟังก์ชันที่เรา spawn เข้าไป นี้ spawner ทำอะไรบ้างครับตัว spawn ของเราเนี่ย มันก็จะทำการ generate นะ ตัวท่อขึ้นมา เดี๋ยวเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพิมพ์ตามกันไม่ทัน อ่ะ โอเค ถ้างั้นต่อจากนั้นนะครับ เรา ใน spawner เนาะเราก็จะทำการ instance มันขึ้นมา เราก็ตั้งชื่อเกมไอประกาศ game object ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อว่า pipe มี เพื่อมารับค่าการ instantiate นะครับ Instance ของเราเนี่ย instance แรกก็ instance prefab นะที่เราประกาศไว้นั่นเอง โดยนะเราจะใส่เป็น transform dot position เข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ transform dot ใส่ quantity dot identity ไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะใส่เท่านี้ก่อนนะครับ อ๋อลืมไปมันต้องควรจะใส่นี่ไปเลยครับเดี๋ยวใส่ อันนี้ไปด้วย ใส่ random length ไปด้วย random dot length นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เป็น min กับ max เข้าไป อ่ะ อันนี้ถึงจะครบจริงๆ เพิ่มอีกบรรทัดหนึ่ง อ่ะงั้นเดี๋ยวไปคร่าวๆนิดนึงก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วครับ ให้เราสร้างนะ empty object ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะ เอาไปไว้ จุดที่อยู่ตรง ปลายสกรีนนะ เราแท็กเป็นสีไว้หน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ตั้งมันชื่อมันว่า spawner เนาะ เสร็จแล้วเราก็ ติดสคริปต์ spawner เข้าไปเนาะ แล้วก็ใส่ prefab ตัวที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเรากด เราลองรันดูนะครับว่า มันทำการ spawn ท่อออกมาอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า spawn นะ แต่ว่ามัน spawn ที่ไหน อ๋อโอเคมัน spawn แล้วครับ แต่มันจะ spawn หลังฉากนะ เดี๋ยวเราต้องเซตมันอีกนิดนึงนะครับ มันเป็น spawn อยู่หลังฉาก อ่ะ ในโค้ดนะครับก็คือมันทำการ instance ที่ transform position เนาะ spawner ของเราเนี่ยแกน z มันต่ำไป นะ มันต้องอยู่เหนือกว่า background นะครับ เพื่อให้ มันไม่จมฉากนะเดี๋ยวดู ground มันลบ 0.1 เนาะ spawner เราก็ควรจะลบ 0.2 อ่ะโดยประมาณนะ ลอง run ใหม่ดูครับ จะได้ โอเคทีนี้ spawner มันก็ทำการ spawn ละแต่ว่ามันยังอยู่กับที่อยู่เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำให้มันเคลื่อนที่ โอเคประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวอันนี้สุดท้ายแล้วของวันนี้เอาเท่านี้
มีคลิปให้ดูไหมอาจารย์
มีอัดไว้ให้อัดที่สอนวันนี้ไว้ให้เดี๋ยวเราจะสร้างสคริปต์อีกตัวนะครับเป็น สคริปต์ที่ชื่อว่า pipe นะก็คือเราจะสร้างสคริปต์เพื่อ คุมท่อให้มันเคลื่อนที่นะครับตอนนี้เนี่ยท่อมัน spawn แล้วแต่ว่ามันไม่เคลื่อนที่เนาะ
แต่มาลงบอกว่าไม่เร็ว แต่เอาแรงมากกว่า
ปึ๊บปึ๊บ นี่อัปเดตเราใช้นะครับสำหรับสคริปต์นี้เราก็เก็บอัปเดตไว้นะ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ ตั้งตัวแปร public float speed นะครับ speed 5นะแล้วก็ private นะครับเป็น left
ไป ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เสร็จแล้วในอัปเดตนะให้ทำการ transform dot position นะ บวกเท่ากับ vector 3 dot left คูณนะ speed คูณด้วย time dot delta time ครับ ทีนี้เนี่ย บรรทัดนี้ก็คือทำให้มันเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายนะด้วย speed ในระยะเวลาที่กำหนด ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการสั่ง transform นะครับถ้า ทำการเช็ค if นะถ้า transform dot position dot x นะ มีค่าน้อยกว่า left edge เมื่อไหร่ก็คือด้านซ้ายนะ ให้ทำลาย Object ชิ้นนี้ทิ้งซะ Destroy Game Object ทีนี้เนี่ยเราทำเงื่อนไขไงครับ left edge เนี่ยเรายังไม่ได้เซตค่าอะไรให้มันเนาะทีนี้เราจะ get มันมาได้ยังไงนะ เราก็จะสร้างนะครับ start นะ เดี๋ยวเราจะไป get left edge มา โดยเรานะครับจะไป get จาก main camera มานะ อ่ะใน main camera นะครับ มันก็จะมีขอบของมันอยู่เนาะตามจุดอะว่า camera เนี่ยมันมีระยะ ซ้ายสุดเท่าไหร่ ขวาสุดเท่าไหร่ บนล่างสูงสุดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีระยะของมันเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นค่า setting ต่างๆของ camera เนาะแล้วก็ เราจะเซตค่า left edge นะครับ เท่ากับ main camera นะ อ๋อไม่ใช่ต้องเป็น camera dot main สินี่สลับกัน camera dot main dot นะครับ screen to world point vector dot zero นะ dot x แล้วก็เผื่อๆไว้หน่อยครับใส่-1เผื่อไว้แล้วกันนะ มันจะได้ชัวร์ว่าแบบ ไม่ถูกลบก่อนที่มันจะออกจากกล้องนะ ทีนี้เราก็ ลอง test ดูครับ
โอ้เสียดายหายอาจารย์
อ๋อลืมแปะสคริปต์ <laughs> โทษที อ่ะ เราเขียนสคริปต์แล้วนะ เราต้องแปะสคริปต์ด้วย
แต่ในที่แบบอาจารย์
แบบในตัว prefab ของ Pi เลยครับ ตัวนี้ อ่ะ โอเค ปึ๊บ โอเค วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน โอ้แต่โคตรยากเลยอะ ถ้าเอาตามจริงนี่คือชนทุกอันแล้วนะเนี่ย
แดก
โอเค วันนี้เท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า
ครับ